สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว นะฮะ เรื่องเกี่ยวกับ แคนตัสนะครับกำลังออกดอกมากเลย นะฮะ นี่กำลังออกดอกสวยงามนะครับแคนตัสหลายพันหลากหลายนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ขอให้ แจ้งเลยนะครับราคาย่อมเยานะครับแคนตัสกำลังสวยนะครับ ราคาย่อมเยา นะฮะ นี่ก็ นะ เป็น กำลังออกดอกสวยงามนะครับออกดอกแต่ละทีก็ หลายวันนะครับ นี่แคนตัส กำลังออกดอกนะครับ กำลังออกดอก กำลังสวยงามนะครับ แล้วก็ขอมารีวิว นะครับ มันก็กำลังสวยงาม นะ ปุยนุ่นนะฮะสวยนะครับปุยนุ่น เนี่ยสวยนะครับ กำลังสวยครับกำลังสวยงามมากเลย นี่กำลังออกดอก ออกดอกบานสวยงามนะครับ นี่ส่วนหนึ่งนะครับที่ที่เพาะไว้นะครับของแคคตัส นะกำลังสวยนะครับ ก็ขอรีวิวให้ ท่านที่สนใจนะครับ ไว้ดูเผื่อ อยากได้ไปเพาะเลี้ยงนะครับ เป็นสิริมงคลแล้วก็ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ถ้าคนไหนขยัน นะฮะ ก็จะนำไปให้ลูกหลานเขาได้เพาะเขาจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดีกว่าให้เขาไป เที่ยวเล่นขี่มอเตอร์ไซค์ อะไรต่างๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เนี่ยกำลังสวยงาม